โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีจี้เครื่องรางเข้ามาใหม่นะครับก็คือเป็นหมวกไทเทเนียมนั่นเองนะครับก็เป็นหลายๆจี้ที่คนทุกคนรอคอยอยู่นะว่าเมื่อไหร่จะมีหมวกใหม่เข้ามาสักทีนานจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็นานจริงอ่ะ GM ไม่แม่งแบบเหมือนกักของอ่ะไม่ยอมมาเข้ามาสักทีนะครับวันนี้ก็เอาเข้ามาแล้วนะครับเป็นหมวกไทเทเนียมนะครับก็เหลือรองเท้านินจาหมวก หุ่นไล่กาอะไรอีกเยอะแยะนะครับที่แบบยังไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถนะครับ ตอนนี้ประกาศยังไม่มานะครับผม เราต้องเข้าไปดูตรงอันนี้เว้ย นี่ครับความสามารถของ G นะครับมันจะมาใหม่กับ2อันนะครับมันจะมีตัวเติมกับตัวไม่เติมนะครับอันตัวสีแดงนี่คือตัวไม่เติมนะครับ คือตัวสีแดงมีความสามารถอะไรเนี่ยคุมต่อ 53% นะครับบวก 7% หลัง turn ที่2นะครับแล้วก็มีโอกาส 80% นะครับป้องกัน skill บังคับย้าย2ครั้งนะครับหรือว่า skill ดักจับนะครับก็คือป้ายดักจับนั่นเอง นะครับเอามีความสามารถแค่นี้เองเหรอ ฮะ เอา มีแค่นี้เหรอ อ๋อ มันก็มีแค่นี้แหละมันแค่มี skill แค่ไหนวะ ลืมไป <laughs> ส่วนอันที่2อันตัวเติมเหมือนกันเลยเพิ่มคุมเต่า 53% เนี่ยบวก 7% หลัง turn ที่2โอกาส 80% นะครับป้องกัน skill บังคับย้ายของฝ่ายตรงข้ามการจับ2ครั้ง ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับผม ก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะเอาจริงๆเนี่ยแค่เท่เฉยๆอะแค่เป็นสีทองอะนะครับ จริงๆไม่ต้องเติมก็ได้นะ หรือใครจะอยากจะเติมก็ได้นะ29 บาทอยากได้สีทองก็แล้วแต่นะผมว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันหรอกนะครับ อาจจะอวยก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคเนี่ยหลักๆก็มี skill แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเรา จะไปสุ่มหากันนะครับมาดูกันว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด5อันนะครับใช้ S 5อันนะครับก็ต้องหา A ก่อนนะครับพอได้ A 2อันนะครับ A 3อันเอามาแลกเป็น A บวกพอมาแลกเป็น A บวกนะครับต้องใช้ A บวก2อันมาแลกเป็น S นะครับก็ใช้เยอะอยู่นะครับไม่ได้ใช้น้อยๆนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันดีกว่านะครับก็มีลูกเต๋าใหม่มาด้วยนะครับผมอย่าลืมไปซื้อกันนี่ครับลูกเต๋าใหม่มานี่นะครับก็ถือว่าสวยดีอยู่นะ นะครับเวลาทอยมันจะมีรูปไอ้เฮี้ยนี่ขึ้นด้วยนะครับทุกคน นี่29 บาทอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อนะครับแล้วก็มีแพ็กเกจเติมด้วยนะถ้าเติมมาเนี้ยจะได้200เพชรด้วย นะครับเติมมาเนี้ย มันมีป้ายนี้เอาไปแลกได้นะครับได้200เพชรด้วยเลยก็ถือว่าโอเคได้อยู่ นะครับสำหรับใครที่จะเติมนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็คงจะไม่เติมมาหรอกว่า29 บาทนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แตกต่างกันนะครับไม่เป็นไรนะครับใช้สีแดงนี่แหละแปลกเพื่อนดีนะครับหลายๆคนก็อาจจะเติมกันแต่ผมไม่เติมเว้ยเฮียนี่ครับ ไม่อยากจะเติมนะครับไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมเป็นไงแล้วบอกเลยว่าได้มาแล้วชิ้นแรกซะเมื่อไหร่ <laughs> ออกยากอยู่นะครับ แฟบได้ A มา1ชิ้นนะครับผม แป๊บ ตอนนี้เรามีเพชรเท่าไหร่อ่ะ 87,100 นะครับ 87,200 แหละ ดีไป เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะปิดทั้งหมดกี่เพชรนะครับขอไม่เกินสัก 5,000 เพชรก็น่าจะได้อยู่นะครับก็โอเคอยู่นะไม่เกิน 5,000 เพชร แต่ก็ไม่ต้องถึง 5,000 ก็ได้หรอกมั้ง <laughs> ขอปิดแบบน้อยๆมากเลยทุกวันนี้รู้สึกว่าตัวเองปิดเว้นเยอะจัง หมดแล้วเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยมันจะมี A บวกโผล่มาไหมA บวกโผล่มาอยู่แต่มันไม่ใช่ของมันเนี่ย อ๋อได้ S อะไรหมดแล้วเหรอ หมดแล้วมั้งเนี่ยครับน่าจะหมดแล้วแหละมั้งคิดว่า น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหาต่อนะครับอะไรเนี่ยอ๋อไม่มีอะไรนะครับไปเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะปิดไปทั้งหมดกี่เพชรเนี่ยไปเราไปสุ่มกันเถอะนะครับทุกคน แวบ ได้ A มาเนี่ยไม่เป็นไรถือว่าได้ A บวก แวบไม่ใช่เนี่ย ไปต่อ ก็ต้องใช้เยอะอยู่นะก็ต้องใช้เยอะอยู่นะ ตอนนี้เพิ่งได้มา A มา3ชิ้นนะครับเพราะว่าจากการเปิดจากการอัปเดตลูกเต๋าด้วยได้อันนึงนะครับ โหไม่ได้เลย เงียบจัง ทำไมมันเงียบอย่างนี้ แล้วก็มี299 บาทด้วยนะ <laughs> สำหรับใครที่แบบขาดนะครับนี่ เอสมาขายนะครับ299 บาทนะครับสุ่ม1ชิ้น1 3ชิ้นนะครับก็คิดว่าถ้าซื้อไปก็น่าจะได้ชิ้นเดียวนะครับ เพราะผมไม่เคยได้เกินกว่าที่มันบอกสักทีนะครับ เพราะผมไม่เคยได้เกินกว่าชิ้นหนึ่งสักทีพวกที่มาแบบเนี้ย แฟบ ยากอยู่นะเอาจริง A บวกก็ไม่ออกว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเงียบจังวะเพื่อน เอ็งจะเงียบแบบนี้มันไม่ใช่นะเพื่อนโอ้โห เรียบร้อย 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 <laughs> เหี้ยไม่ได้เลย500เพชรไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ย เนี่ยครับมาหน่อย A บวกอ่ะ นึกว่าจะใช่ซะแล้วมาหน่อย A บวกไม่มีสักชิ้นเนี่ยครับ A ก็ไม่โผล่ <laughs> โอ้โห เหี้ยเกิน เฮ้ย เจริญพรเถอะโยมมึงไม่ต้องขึ้นชื่อกูก็ได้นะถ้ามันไม่ได้เนี่ย จะขึ้นทำไมมันเสียเวลา โอ้โห มึงไม่ต้องขึ้นมาปลอบใจได้มา2อันก็ถือว่า ให้อภัยนิดนึงเนี่ยครับได้มา2อันเนี่ยมาอีกดิ มาอีกดิ ได้มาอีกชิ้นนึงเนี่ยครับ ไปมา ไม่ใช่เนี่ยถ้า A บวกมามันจะประหยัดเยอะเลยนะทุกคน ได้ A มาก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังดีนะครับ ไม่มีนะครับไปสุ่มคะแนนของขวัญกันต่อนะครับเผื่อมันจะฟุกได้ A บวก ตอนนี้เราได้มากี่ชิ้นแล้วได้มาชิ้นหนึ่งแล้วได้ S มาชิ้นหนึ่งแล้วได้ A บวกมา6แล้วตอนเนี้ยนะครับ ไม่ใช่ A บวกมา6 A มา6พูดผิด <laughs> ถ้า A บวก6นี่เกือบปิดเว้นแล้วไง โหไม่ได้ แล้วต้องใช้ A บวกกี่อันนะไปแลก S เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะลืมละ แล้วเราก็ต้องใช้ A บวก2อันเพื่อมาแลก S โอ้โหตอนนี้เราเพิ่งได้ S อันเดียวเนี่ยครับผม โอเคเนี่ยไปต่อไปต่อไปต่อ อ๋อ มาหน่อย ขอ A บวกหน่อยไม่ได้เหรอ A บวก A บวกมา A บวกจะช่วยประหยัดมากเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ แล้วนี่มันก็เงียบเลยนะ เฮ้ยเพื่อนมาหน่อย พี่ครับ พี่ครับ พี่ครับมึงเงียบจังวะพี่ครับ เฮ้ย มึงก็เงียบเกิน มึงก็เงียบเกิน เฮ้ย มึงบ่แมนได้แนวเนี่ย มึงบ่แมนได้เพื่อน ไม่ได้เลย อะไรกันครับเนี่ย เหมือนเมื่อกี้แม่งจะออกดีแล้วทีนี้แม่งก็หายไปเลย <laughs> ยังไม่ได้สักชิ้นอ่ะเฮ้ย เกินจะ 2,000 เพชรแล้วเนี่ย จะ 2,000 เพชรกูเพิ่งได้3ชิ้น เฮ้ยน้ำตาจะไหล โอ้ โอ้โห โอ้พี่รู้สึกดีขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้โหมึงแค่ A บวกกูสักชิ้นไม่ได้เหรอฮะ สัก2ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกยากเกินบางครั้งจะออกง่ายมันก็ออกง่าย A บวกอ่ะ เพิ่งได้ A มาอีกชิ้นหนึ่งเป็น7ชิ้น โอ้ ไอ้เหี้ย ไม่ได้เลย ต้องหาทั้งหมดกี่ชิ้นนะ6 12 24 30ชิ้น เนี่ยต้องหา A 30ชิ้นน่ะถ้าเราไม่ได้ A บวกเลยอ่ะ นี่ครับ โคตรเยอะนะเอาจริงเยอะอยู่นะ30ชิ้นน่ะ มันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นด้วย อ่ะได้มาชิ้นหนึ่ง เป็น8ชิ้นป่ะ นะครับ8ชิ้นโอเคไปต่อนี่ครับ มาหน่อยดิ9ชิ้นนะครับ ไป โอ้ มาหน่อยเถอะมาหน่อย A บวกสักอันมึงก็ไม่ได้เหรอวะ มา โอ้โหไม่ได้เลย <laughs> ที่จะอะไรก็ไม่รู้ ขายทิ้งก่อน ไปต่อนะครับไปต่อ เอากดผิดเนี่ยครับตอนนี้ได้มา9ชิ้นเองนะเพิ่งได้มา9ชิ้นเองนะ โอ้โห ไปต่อครับทุกคน10ใช่ไหมเนี่ยครับไปต่อเนี่ยครับ เฮ้ย A บวกอ่ะมาหน่อย ขี้งกจังไม่ให้ A บวกเลย พี่ขี้งกจังครับ A บวกก็ปล่อยอยู่เนี่ยมันไม่ได้สักชิ้นเลย ล็อกเกิน พี่ครับจะ3,000เพชรเลยนะครับพี่ พี่ครับจะ3,000เพชรแล้วผมยังไม่ได้ ถึงครึ่งทางเลยครับพี่ โอ้เกิน ไป ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ3,000เพชรแล้วนะ3,000เพชรแล้วนะครับทุกคน 5,000 จะปิดไหมเนี่ย แต่มันก็ต้องให้ปิดอ่ะนะครับ เพราะมันเป็นของที่ต้องมีนะครับหลายๆคนคงไม่ปิดก็คงต้องทางเดียวครับคือเติม นะครับถ้าไม่ปิด โอ้ย ไม่ได้เลยเหรอ ก็จะหอกหลอกกูเกินโพด กูเข้าใจนะครับว่าบางทีอ่ะมึงก็อยากจะล็อกบ้างอะไรบ้าง <laughs> แต่บางทีมึงก็อวยกูบ้างอะไรบ้างนะครับพี่ กูก็ทำอีเวนต์มึงแทบทุกอีเวนต์อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เกินไป บางทีอ่ะ โอ้ my god <laughs> โอ้ my god ไม่ได้สักชิ้นเลย เอ้ยโอ้โห11ชิ้นมึง โอ้ย กูจะสุ่มยังไงถึงจะถึง30ชิ้นเนี่ยทั้งหมดไม่กี่เพชรเนี่ย คือยากมากเลยนะทุกคนไม่ใช่ง่ายๆเลยเนี่ย เชื่อจะ 4,000 แล้วอ่ะ ได้มาอีกหนึ่ง นี่ครับ โอ้โห A บวกมึงมาหน่อยเถอะครับมึงจะได้ช่วยประหยัดเยอะเลยนะครับถ้า A บวกออกนะครับ แต่นี่มึงไม่ออกสักชิ้นครับ A มึงก็ออกยากแล้วครับเฮ้ย A บวก เอ้ยเซิร์ชเอ้ย โคตรดีเลย โอ้โห ไม่มีอะไรที่จะเกลือขนาดนี้แล้วบักหามึง บักหัวควายเอ้ย โอ้โห บักหัวขี่เอ้ยมันก็สิออกยากครับโคตร โอ้ อีแซด เฮ้ยมาหน่อยเพื่อน เฮ้ยเอบวกก็ไม่ออกไงครับนึกถึงต่อเลยเนี่ย อะไรเนี่ย จะ 5,000 แล้ว ไอ้เหี้ย 5,000 แล้วยังไม่ได้ถึงครึ่งทางเลยนะ ครึ่งทางมันต้อง15ชิ้นนะครับ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ13ชิ้นเองอะ โอ้ เหี้ยมึงจะบอกนะ มึงจะให้กูหมดเยอะเฮ้ย โอ้ ไอ้สัตว์ เชียร์เถอะครับแบบเนี้ยเชียร์เถอะครับ เชียร์เถอะครับ คุย เนี่ย fuck you fuck you fuck you GM เฮีย อ้อยมันก็เกินไปบางทีไม่ควรจะแบบใกล้ปิดแล้วป่ะ โอ้เพชรมันไม่ได้หาง่ายๆนะเฮ้ยแม่งไม่ใช่กูไปเตะเอาข้างทางแล้วก็มาได้นะเฮ้ย พี่ต้องอดหลับอดนอนนะครับพี่ ครับ โอ้โหเอบวกก็ไม่ออกเลย จะใจร้ายใจดำกับผมเกิน โอ้ พี่ก็ใจร้ายใจดำกับผมเกินไปบางทีอะพี่ กดผิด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 ที่ ไปต่อไปต่อไปต่อนะครับทุกคน ได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยมาหน่อย เอบวกอะ เอบวกว้าได้เอมา2ก็ได้อยู่ มาหน่อยเอบวกอ๋อ เอบวกยังไม่ออกเลยนะ ผมว่า A บวกมันไม่ได้หรอกเชื่อผมมันล็อกอะไอดีผมอะล็อกให้แต่ A อะนะครับบางคนอะจะปิดง่ายๆก็จะได้ A บวกเยอะๆนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เฮ้ย 2,000 เพชรแล้วอะไม่ใช่ 2,000 5,000 แล้วนะครับตอนนี้เนี่ย 5,000 เพชรแล้วนี่ครับ โอ้ บอกว่าขอปิด 5,000 เกินเฉยเลย เฮ้อ โอ้ นึกว่าจะเป็น A บวกสักชิ้นมันก็ไม่ได้เหรอวะฮะ A บวกสักชิ้นมันก็ไม่ได้เลยเหรอ มึงจะให้กูแต่ A เนี่ยมันน่าจะมีเติมเอา A บวกเนาะมันไม่น่ามีเติมเอา S เลย S มึงน่าจะไปขายตรงร้านค้านู่นบักสันดาน โอ้ย โอ้ย เนี่ยผมคิดว่า 6,000 เนี่ยอาจจะปิดไหมวะ 6,000 นี้จะปิดไหมวะ เนี่ยมากี่ชิ้นแล้ววะ น่าจะเกือบเท่าไหร่วะเกือบ17 18ประมาณนั้นแหละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ย พี่ครับ พี่ครับ พี่ครับกูหมดเยอะแล้วนะครับพี่ครับ มึงควรจะออกได้แล้วนะครับ เอ้ยไอ้แซง ออกยากจังวะ โอ้โหเอบวกมึงก็ ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ได้อะผมคิดว่าอีเวนต์เนี่ยผมไม่มีทางสุ่มได้ A บวกแน่ๆเว้ยเพราะมันล็อกเว้ยทุกคน ล็อกมันก็ใช่แต่ A อะและ A แม่งก็ไม่ได้ออกง่ายๆดูดิแม่ง A ออกโคตรยากอะ เจริญพรเถอะโยม เจริญพรเถอะโยม โอ้โหเก็บไว้ให้พ่อมึงสุ่มหรือเปล่าไอ้สัตว์ โอ้ 6,000แล้วครับ พันนี้ไม่ได้อะไรเลยจริงๆเชี่ยเกิน ไม่ได้มากี่ชิ้นวะเนี่ย ได้20กูขาดอีก10ชิ้น ขาดอีกตั้ง10ชิ้น เชี่ยเหอะ ไปต่อ โอ้ อะไรจะปานนั้นอะไรจะปานนั้นครับพี่ สัตว์ คือควายมากไอสัตว์ มึงจะให้กูเติมเลยเหรอ กูไม่เติมกูบอกว่ากูไม่เติมมึงเข้าใจคำว่ากูไม่เติมไหม มันก็เกลือเกินไอ้เหี้ย สุ่มเหี้ยแล้ว <laughs> ชี้ไป 7,000 เลยเหรอ โอ้ได้มาชิ้นหนึ่งก็ยังดี ก็ยังดีดีกว่ามันไม่ได้ เป็นต่อครับทุกคน อย่างเหี้ยเลย เดี๋ยวก็เข้าผิด ไปต่อเนี่ยครับแม่ง มึงก็เล่นลิ้นกับกูเกิน โอ้โห คุยเถอะ มึงจะไม่ให้กูทุกชิ้นเลยเหรอ 6,000 เนี่ย ตั้งแต่ 2,000 เพชรเมื่อกี้มายังไม่ได้สักชิ้นเลยนะทุกคน กูเลยอยากปาโทรศัพท์ใส่หน้าบัก GM จริงๆเลยบักทันดานใช่ไหม โอ้ เฮีย โอ้เดี๋ยวมาชิ้นหนึ่งน้ำตากูจะกูเปิดตั้งนานกูเพิ่งได้ชิ้นเดียว มึงจะล็อกเฮียอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ ไม่เล่นกู10,000เพชรเลยละบักซัด เพิ่งได้ A บวก ไอหัวดอเดี๋ยวไปแลกก่อนนะครับทุกคนแม่ง ขี้อ่ะ ไอสัตว์จะด่ามึงยังไงเนี่ยเฮ้ยไอเวน แลกก่อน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  แลกก่อนแลกก่อน แลกก่อนนะครับ ขาดอีกกี่ชิ้นวะเนี่ย โอ้ขาดอีกเยอะอยู่นะ ขาดอีกเพิ่งได้ A มาขาด A อีก5อันน่ะ โอ้ ถ้าได้ A บวกมาอีกสักชิ้นจะดีมาก ถ้า <laughs> ได้ A บวกมาอีกสักชิ้นจะดีมาก เชี่ยเอาโคตรยากอะ 7,000 แล้วนะเฮ้ย เว้ยผมไม่ทำอีเวนต์ปิดเยอะมามาก มานานแล้วนะอีเวนต์จี้ส่วนมากก็โดน 4-5 พัน 6,000 อะไรวะเนี่ย ตั้งแต่มีอีเวนต์ที่ผมโดนเยอะสุดก็คือป้ายไม่ขายหนุนนานแล้ว 20,000 อ่ะเฮีย อย่างเฮียเลยตอนนั้นอ่ะ 22,000 อ่ะ 22,000 เพชรอ่ะเป็นอีเวนต์จี้ที่โดนเยอะที่สุดแล้วนี่ครับตั้งแต่เล่นมานี่ครับ ตัวละครยังโดนไม่เยอะขนาดนั้นเลย โอ้โห A บวกมานี้จบแล้วนะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย พี่จะล็อกอะไรกันครับเนี่ยฮะพี่ครับมึงจะล็อกอะไรกันครับเนี่ย โคตรดีเลยอ่ะ ไอเยสโด ไม่มีอะไรเกลือกว่านี้อีกแล้วนะครับ โอ้ สัตว์จะ 8,000 แล้วอ่ะ กูจะโดน 8,000 แล้วอ่ะ กูโดนหมื่นไหมเนี่ยกูจะโดนหมื่นไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ย เพี้ยนมึงก็โอ้โหมึงก็เฮี้ยเกินคือ ไม่ได้เลยเหรอ เกินไปนะบางทีอ่ะบางทีก็ล็อกเกิน บางทีมึงก็ล็อกเกิน มึงสีล็อกหาพอมึงตี โอ้โหไม่ได้สักชิ้น โคตรเฮี้ยเลย1,000ไม่ได้สักชิ้น โอ้จริงๆ1,000มึงให้กูสักชิ้นก็คงดีนะ โอ้โห โอ้โหจะเล่นกูหมื่นจริงๆเลยเหรอ จะเล่นกูหมื่นจริงๆเลยเหรอ โอ้โห เฮีย แม่ง ครับครับพี่ ครับพี่ครับ กูรู้แล้วครับมึงจะล็อกอะไรขนาดนั้นครับพี่ ถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่มีเพชรนี่กูว่าท้อไปแล้ว โอ้ อีเวนต์หนึ่งอีเวนต์หนึ่งแม่งหมดโคตรเยอะ อ้าวได้ A บวกมาเนี่ยครับขาดอีกชิ้นหนึ่งมั้ง ใช่ไหม ขาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับเราปิดแล้วโอ้โห เล่นกูไปเท่าไหร่ครับเนี่ย มึงเล่นกูไปเท่าไหร่ครับ เอมาดิ อีกชิ้นเดียวเองนะแต่เอแม่งมันไม่ออกเลยนะทุกคนอีกชิ้นเดียวเนี่ย ดิสัตว์มาหน่อยเฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงมาหน่อยเหอะชิ้นเดียวเนี่ย ชิ้นเดียวเนี่ย ฮะ โอ้ ชิ้นเดียวก็ไม่ให้กูเนาะ ใจร้ายใจดำกูเกินเบื่อน ไม่รู้จะพูดยังไงไอสัตว์มันออกยาก มันออกยาก กูหมดไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้คุยเหอะป้า แมงบ้า หมดไปเท่าไหร่วะ 7,000 สัตว์ตอนแรกมี 7,200 เอ้ยมี 80,000 7,000 โอ้โหเล่นกูมาประมาณ 8,000 กว่าทุกคน 8,000 เท่าไหร่วะ ไม่รู้ 8,000 กว่า 8,000 เท่าไหร่ก็ไม่รู้ขี้เกียจนับ ไอสัตว์ไม่ใช่ประมาณ 8,400 หรือ 8,600 ก็ไม่รู้เหมือนกันประมาณนั้นแหละประมาณ 8,400 หรือ 8,600 นะครับ โคตรเยอะ <laughs> ไอสัตว์ มันจะโดนที่อะไรขนาดนั้นวะฮะ มาแลก S ไปนะครับ โอ้ย คือมันเป็นหมวกที่ต้องมีอยู่แล้วไงนะครับคือมันเป็นหมวกที่ดีเลย เอามากันพวกป้ายกับดงกับดักอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็คงจะไม่เติมนะครับก็คงจะไม่เติมหานะครับก็คงจะไม่เติมเอาตัวนี้นะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับไม่ได้มีความสามารถแตกต่างอะไรกันเลยนะครับแค่สีมันแตกต่างเฉยๆนะครับใครจะเติมก็แล้วแต่นะครับ29 บาทนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เจ็บอีกตามเคยครับไอ้สัส นะครับ โอเคนะครับก็รอคลิปรีวิวแล้วกันนี่ครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน bye bye ไปแล้ว